สวัสดีครับ มาพบกับขั้นตอนนะครับ <coughs> การเหลาเรือนะครับ ด้วยกระดาษทรายนะครับ สำหรับเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ กระดาษทรายผมยังใช้กระดาษทรายขัดเหล็กนะครับ เริ่มตั้งแต่เบอร์หยาบนะครับ เบอร์ 40 นะครับ เบอร์ 60 และเบอร์ 80 นะครับ สำหรับ เทคนิคของผมนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ทั้งภายนอกภายในของรอยต่อนะครับ ผมจะใช้กาวร้อนนะครับ ในการเทอีกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการเสริมความแข็งแรงนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อเทกาวร้อนเสร็จแล้วมันจะมีคราบนะครับไหลมานะครับ เทคนิคง่ายๆครับ กับ การเอา เศษของกาวร้อนออกและขัดตัวเรือให้ท้องกลมนะครับ เราก็ใช้กระดาษทรายติดไม้นะครับ กระดาษทรายขัดเหล็กนะครับ ผมใช้เบอร์หยาบสุดก่อนก็ครับก็เบอร์ 40 นะครับ ก็ ถูนะครับ ถูกับ รอยต่อนะครับของไม้นะครับ ที่เชื่อมระหว่างไม้ประกบ2แผ่นนะครับ เชื่อมกับแผ่นด้านล่างนะครับ แล้วก็ ให้เหลานะครับท้องเรือนะครับ ให้มีลักษณะท้องกลมนะครับตามแบบฉบับของเรือจริงนะครับ เมื่อเราลบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใช้กระดาษทรายนะครับ เบอร์ 80 เลยนะครับ ในการขัดอีกครั้งนะครับ ลักษณะนี้นะครับ มันจะได้เป็นลักษณะของการขัดละเอียดของเรือนะครับ เพื่อเก็บรอยของซากกาวนะครับ แล้วก็ทำให้ไม้ที่เราปัดนะครับ มีความเนียนนะครับ และเงางามนะครับ หลังจากที่เรา ขัดและใส่ลงสีอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่าย ๆนะครับสำหรับ การเก็บเศษกาวนะครับ และก็การเหลานะครับ ภายนอกท้องเรือนะครับ ให้มีลักษณะคมนะครับผม แล้วพบกับขั้นตอนต่อไปและวิธีการทำเรือฉบับผมนะครับ ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ